การพูดคือศิลปะที่ทรงพลัง ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นพลังที่ทำให้ใจคนอ่อนโยนและเปิดรับ เทคนิคพูดให้คนรู้สึกดี เริ่มจากความตั้งใจจริงและความเมตตา ทุกคำพูดที่ปล่อยออกไปสะท้อนจิตใจของเรา การใช้คำพูดสุภาพ ชัดเจน และเป็นมิตร สามารถลดความขัดแย้ง สร้างความเข้าใจ และเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดี การฟังให้เข้าใจก่อนตอบสนองก็เป็นหัวใจสำคัญ พุทธธรรมสอนให้เราพิจารณาความจริงของคำพูดว่า คำพูดนั้นเป็นประโยชน์ ไม่ทำร้าย และสร้างสติ คนที่พูดด้วยสติและเมตตา มักทำให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลาย ปลอดภัย และมีแรงบันดาลใจ ลองเริ่มจากการชมเชยอย่างจริงใจ การขอบคุณ และการใช้เสียงที่อ่อนโยน เมื่อคำพูดมาจากจิตใจที่ดี ผลลัพธ์จะเหนือกว่าที่คิด สร้างความสัมพันธ์และความสุขให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟัง เมื่อเราฝึกพูดอย่างมีสติและเมตตา ชีวิตรอบตัวจะเปลี่ยนไป และเราจะเห็นว่าคำพูดเล็กๆ ก็สามารถสร้างความอบอุ่นและแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่